ฟ้าวกินอึ่งก่อนนี่ อึ่งหยังมาดำแท้ อึ่งย่างนะทุกคน เขาเรียกอะไรนะ ชั่วอึ่งหรืออะไรครับ ดำมาก ดำมากแม่ มันใหม่ก็ด้วย กินราคามันแล้วกัน ใส่ลงไป สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพามาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคน ตำซั่วปูดอง ปูนาดอง
เดี๋ยวเพิ่ง
นี่อย่างคะ
อึ่งยัดอั่ว
มีคนเอาอึ่งยัดอั่วมาให้ด้วยค่ะทุกคน โอ้ คือดำแท้
ก็เอาว่าเอาแหมๆ เนาะ
ดำคือคนย่างเลย เอ้า ไม่ใช่ แซ่บๆ กับบักมี่จ้ะทุกคนจ้า เสียงดังแน่ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เพราะว่าด้านหลังนี่เพิ่นไถนาแม่จ้ะ มา โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ปูนาดองเองเด้อจ้ะ เอามาดองแล้วก็ไปขุดมานั่นแหละจ้ะ เอามาดองแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ กินได้เลยจ้ะทุกคน เออ เลิศบ่ล่ะ มาค่ะ คือเก่าเด้อจ้ะ ส้มตำนัวๆ แซ่บๆ นี่ค่ะ ได้ลูกชิ้นปลามานำเด้อจ้ะ จ้ะ มีข้าวมานำเด้อจ้ะ ผู้ใดเคยกินส้มตำกับข้าวสวยนะ แซ่บแฮงเลย มาชิมกันเลยดีกว่า ผลงานเจ้าของ จ้ะ มันแฮงจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย มันแฮง เลิศ เส้นขนมจีนคือเก่าเด้อจ้ะ พากินข้าวแซ่บ ผักกาดกะปลูกเองเนาะจ้ะ ใบบัวบกกะปลูกเองเด้อจ้ะ งาม นัวแฮงจ้ะ กินแต่ของแซ่บๆ หลาย ข้าวเขิวก็บ่กินเนาะจ้ะ แซ่บ มาจ้าทุกคนจ้า มากินต่อเด้อจ้า ว่างหั้นนี่ แบตบักมี่เบิดแหม อันนี้ก็สิเบิดอีกเด้อจ้า ฟ้าวกินอึ่งก่อนนี่ อึ่งหยังมาดำแท้ อึ่งย่างค่ะทุกคน เขาเรียกอะไรนะ ชั่วอึ่งหรืออะไรครับ ดำมาก ดำมากแม่ อึ่งอะไรนะ อึ่งยัดอั่ว ขาดนะคะ มันใหม่ก็ด้วย กินราคามันแล้วกัน อร่อยอยู่ ฝนตกอีกแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกดีดี แต่ก็ร้อนเหมือนเดิม เสียงรถไถก็สิดังจักหน่อยเด้อจ้ะ แถมข้าวนะคะ มีใครเคยกินส้มตำกับข้าวสวยบ้าง อร่อยนะ แมงวันก็หลายจ้ะ ส้มตำกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้อจ้ะ แคบหมูบอกมีเปิดถิ่มไว้แล้วจ้ะ แต่แข็งมาสักหน่อย เสียงรถไถ ลูกชิ้นปลาแล้วจ้ะ เอามานึ่งแล้วจ้ะ